สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับนะผมจะมานำเสนอการวิเคราะห์งานควบคุมคุณภาพนะครับเป็นตัวอย่างงานวิเคราะห์การควบคุมคุณภาพนะ ซึ่งตัวอย่างก็จะพูดถึงเรื่องการลดของเสียของบริษัท EMC นะ 2569 จำกัดนะครับนะ product ของบริษัทก็คือพรมเช็ดเท้านะพรมเช็ดเท้า แล้วก็พรมปูพื้นนะครับ นี่มาดูกระบวนการผลิตของบริษัทนะครับนะเริ่มแต่วัตถุดิบ raw material เข้ามาก็มีแผนกจัดเก็บวัสดุแล้วก็แผนกพิมพ์ลาย แล้วมาผ่านมาสู่กระบวนการผลิตของโรงงานก็อยู่ในแผนก ทอยิงลายแผนก blanking นะครับแผนก ทอตกแต่งแล้วก็ มีการตรวจสอบโดย QC แล้วก็แผนก packaging แล้วก็นำส่งลูกค้านะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูเรื่องของ การกระบวนการ ผลิตนะครับเรียกว่า OPC Operation Process Chart นะครับ เริ่มตั้งแต่นะมีการ แผ่นฟิล์มนะมีการตัด 5 นาที การเขียนลายนะครับผ้าดิบก็มีการตัด การพิมพ์ลายต่างๆ ส่วนเส้นใยก็มีการเทียบสีใช้เวลา 10 นาทีนะครับ มาสู่การทอมาสู่การ blanking 10 นาทีนะครับนะ หลังจากนั้นก็มีการเย็บตกแต่ง 15 นาที แล้วก็ตรวจสอบ 1 นาที แล้วก็บรรจุนะครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์ OPC เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูว่าเวลาในการทำงานทั้งหมด อยู่ที่ 480 นาทีนะครับนะ สายงานวิกฤต 111 นาทีสายงานสถานีวิกฤต 40 นาทีนะครับ มาดูกำลังการผลิตในการทำงาน เวลาในการทำงานลบสายงานวิกฤตบวก 1ก็จะได้เป็น หารด้วยสถานีวิกฤตก็จะได้เป็น กำลังการผลิตพรมเช็ดเท้าอยู่ที่ 10.22 ผืนต่อวันต่อกลุ่มนะครับ นี่ก็คือเวลาในการทำงานมาตรฐานนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูข้อมูลในการผลิตนะครับโดยในช่วงมกราถึงพฤษภาคม68 ก็จะมี ผลิตภัณฑ์เป็นพรมเช็ดเท้าพรมปูพื้นนะครับ ช่วงมกรากุมภามีนาเมษา รวมเป็น 5 เดือนนะครับ ก็จะมียอดของการผลิต product ประมาณนี้นะครับ ตามที่ภาพเห็นนะครับ ในการวิเคราะห์พรมเช็ดเท้าจะมีค่าความเสียหายสูงสุด โดยเราดูจาก วัดดูจากเครื่องมือที่เป็นพาเรโตนะครับ มาดูพาเรโตนะครับ เราใช้หลักการของพาเรโต 80-20 ผลิตภัณฑ์ของพรมเช็ดเท้าว่าเสถียรไหมนะครับ โดยมีการตั้งเป้าหมายว่าจะลดความเสียหายของผลิตภัณฑ์พรมเช็ดเท้าให้ได้ในระยะเวลา 3 เดือนให้ลดลง 1 ใน 3 นะครับนะ โดยแผนก QC Cycle นะครับนะก็ทำการวิเคราะห์โดยการ brainstorming นะครับนะระดมสมองนะครับนะวิเคราะห์หาสาเหตุนะจากการวิเคราะห์หาสาเหตุแล้วก็แสดงภาพเป็นข้อมูลนะครับว่าปัญหาที่มีข้อบกพร่องที่สุดก็คือปัญหาของลายไม่ถูกต้องเป็น 758 นะครับนะเกิดตามดพรมไม่ได้ขนาดรอยต่อไม่เรียบไหมด่างนี่นะครับ ถือว่าลายไม่ถูกต้องเป็น ปัญหาข้อบกพร่องเยอะที่สุดลำดับที่1นะครับนะก็มาวิเคราะห์ดูโดยผ่าน Pareto Diagram นะครับนะก็จะใช้หลักการ 80-20 นะครับลากขึ้นไป 80% ตรงนี้ หัวข้อที่เราต้องนำมาพิจารณาคือลายไม่ถูกต้องกับเกิดตามมดนะครับนะ นั้นปัญหาลายไม่ถูกต้องเนี่ยเราสามารถแยกเป็นประเภทก่อนว่าประเภทที่1ไม่มีลายไม่ถูกต้องนี่ก็จะมีทั้งวางตำแหน่งเข้าผิดโทนสีผิดทอสลับตำแหน่งลายเพี้ยน แล้วก็มาดูประเภทดูว่าทอสลับตำแหน่งเนี่ยมันมีข้อป้องเยอะที่สุดคือ 445คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 58.7 ถือว่าเป็นลำดับที่1เพราะนั้นเราต้องมีการ ลดตรงนี้ก่อนนะครับโดยก็วิเคราะห์ความเสถียรก่อนนะครับนะก็ถือว่าปัญหาที่มีความเสถียรสามารถคาดการณ์ได้คือทอสลับตำแหน่งนี่แหละครับเป็นหัวข้อปัญหาที่เราจะนำไปแก้หลังจากนั้นก็ มาวิเคราะห์สาเหตุโดยใช้เครื่องมือตัวนึงก็คือแผนภูมิก้างปลานะครับโดยให้หัวปลานี่เป็นเรื่องของการทอสลับตำแหน่งนะเราก็มาค้นหาโดยตรวจสอบจาก พนักงานหรือว่า man นะครับ machine ก็คือเครื่องจักรแล้วก็ method วิธีการทำงานนะครับ เรามาดูที่ว่าวิธีการทำงานนะครับอย่างเช่นวิธีการงานที่ทอใช้สลับตำแหน่งเกิดจากการทำงานไหมการทำงานอ๋อจับผ้าไม่ได้เสมอกันเลยทำให้ทอสลับตำแหน่ง นะครับนะพนักงานนะครับ พิมพ์ลายลงบนเท้าก็คือไม่ชัดเจนลายไม่ชัดเจนนะครับสาเหตุก็คือลายไม่ชัดเจนวางตำแหน่งอ้าว ทำไม พนักงานขาดความสม่ำเสมอทำไมอ๋อพนักงานขาดการคุณภาพที่เป็นระบบไม่เป็นระบบนะครับนะ วิธีการทำงานนะครับนะ เอาโทษทีอันนี้วิธีการทำงานนะครับนี่เป็นพนักงานถ้าเป็นพนักงานทำไมถึงทอสลับตำแหน่งก็ขาดทักษะทำไมถึงขาดทักษะอ๋อพนักงาน ไม่มีความเหมาะสมกับงานขาดประสบการณ์เนี่ยขาดการฝึกฝนเนี่ยนะครับเลยทำให้ ทอสลับตำแหน่งนะครับในด้านของตัวพนักงานถ้าเป็นเครื่องจักรก็มีการชำรุดบ่อยนะครับสภาพเก่าไปไหมเราก็วิเคราะห์หาสาเหตุนะครับนะ จากสาเหตุนะที่เราจัดเก็บมานะครับก็เป็นใช้ใบตรวจสอบในการจัดเก็บช่วงเดือนมิถุนาถึงสิงหานะครับก็ถือว่าสาเหตุที่ทำให้ มีการทอสลับตำแหน่งก็คือพนักงานขาดทักษะถือว่า ขาดทักษะลายเส้นไม่ชัดเจนวางตำแหน่งผิดแล้วก็อื่นๆอีกนะครับนะในช่วงเดือนนี้นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าความเสถียรเป็นไงนะครับของพาเรโตชนิด A ก่อนก็คือพนักงานขาดทักษะก็ถือว่าทำให้เกิดของเสียมากที่สุดนะครับในนะครับนะเพราะนั้นสาเหตุรากเหง้าจริงๆก็คือพนักงานขาดทักษะสาเหตุรากเหง้าคือสาเหตุที่ เราสามารถกำจัดปัญหานั้นแล้วสาเหตุก็จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับจากปัญหานั้นแล้วก็สาเหตุไม่กลับมาอีกนะครับนะเรื่องของ ทอสลับตำแหน่งนะครับนะก็คือพนักงานขาดทักษะนี่เองนะครับก็คือสาเหตุรากเหง้าที่แท้จริงนะครับ มันเมื่อเราทราบสาเหตุรากเหง้าแล้วเราก็พิจารณาโต้ตอบนะโต้ตอบโดยจัดฝึกอบรมพนักงานให้มีความ ทำงานที่ ถูกต้องนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับพนักงานการใช้เครื่องจักร ความรู้เกี่ยวกับการทอนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับแต่ละชนิดเรื่องของการทอให้ความรู้เกี่ยวกับการดูโค้ดไหมต่างๆนะครับเป็น action ของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับนะ ให้พนักงาน ฝึกทักษะการทอนะครับนะ อ้าวหลังจากที่เราให้ความรู้กับพนักงานแล้วเราติดตามผมดูซิ ว่าเป็นยังไงอ้าวดูนะครับดูพาเรโต้ว่าอ้าวก่อนดำเนินงานเนี่ย ประเภท ของเสียที่เกิดขึ้น A กับ B หลังดำเนินงานลดลงไหมก็ถือว่าลดลงนะครับหลังจากที่ลดลงเสร็จแล้วเราก็ ทำให้เป็นมาตรฐานหรือว่า standard เมื่อ standard เช่นรับพนักงานมาใหม่นะครับเราก็ต้องให้พนักงานมีการฝึกอบรมหรือว่า training ให้พนักงานนะครับนะ จัดตั้งวิธีการทำงานให้เป็นมาตรฐานเพราะให้พนักงานอย่างเคร่งครัดนะครับ จัดตั้งวิธีการตรวจสอบมาตรฐานให้พนักงานอย่างเคร่งครัดนะครับนะ ครับนี่ก็ถือว่า ทำเป็น circle ทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าแนวทางทางด้าน QC ที่เป็นระบบเนี่ยเริ่มแต่ปัญหาเริ่มแต่ศึกษา process เริ่มแต่ค้นหาปัญหาสาเหตุรากค้นหาปัญหาโดยวิเคราะห์ผ่านก้างปลา แล้วก็ วิเคราะห์ความเสถียรก่อนทำได้หลังทำโดยใช้พาเรโตผ่านพาเรโตแล้วนั้นก็เมื่อเรา action เจอปัญหาแล้วก็ action ปัญหา action ปัญหาเสร็จแล้วก็ทำเป็นมาตรฐาน นะก็เป็นคร่าวๆของตัวอย่างในการวิเคราะห์ งานคุมคุณภาพเชิงปฏิบัติการครับสำหรับสัปดาห์นี้หัวข้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ